อยากทำอันไหนก็ครับ
ให้วัด
เอาง่ายสุดก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ครับง่ายสุด
ค่าของน้ำจ้ะ
นี่คือวัดค่า
ตั้งกลุ่ม
pH นะครับ คุณพ่อคุณพ่อลองดูทุกอันจะมีวิธีการบอกนะครับเนาะว่าทำยังไงเติมไปกี่หยดครับเพราะกลัวว่าลืมนะครับ
วัดค่า pH ของน้ำ
คุณพ่อลองดูครับ เริ่มต้นคุณพ่อหยดน้ำนะครับ จากบ่อของคุณพ่อนะครับ คุณพ่อลองเลยครับเอาอันนี้ก็ได้ นะครับ
เทศบาล
เทน้ำใส่นี้เลยครับ
มา
อันนี้เติมน้ำห้าถึงขีดนี้ครับถึงขีดนี้ครับ
อันเดียวกันอยู่บ่คะ มันคือหลายอันอย่างแท้มันอิหยังอิหยังต่อหยังแหน่
ถึงขีดล่างคุณพ่อ
บ่ มันให้หลาย
ขีดล่าง
อันนี้วัด
ถึงไหมครับคุณพ่อ ถึงแล้วนะครับ
อันนี้วัดความเป็นกรดด่าง
อันนี้คุณพ่อหยดน้ำยา
ตัวนี้อันเดียวกันกับตัวนี้บ่
หนึ่ง สอง สาม พอเขย่านะครับ
อ่ะอ่านเบิ่งดูน้ำ เอาน้ำตัวนี้
เลย
ตัวนี้ตัวเดียวกัน
อันนี้บอกใครเนาะคุณพ่อ
มันคืออะไรกัน
สีแล้ว ครับไงต่อครับพี่ครับ เปรียบเทียบสี นะครับอันนี้จะเป็นระบบเปรียบเทียบสีนะครับกับที่เขามีแถบมาให้ดูนะครับนะวิธีเทียบที่ถูกต้องที่สุดนะคุณพ่อเอาไว้ตรงกลางนี้พื้นมันจะได้เป็นสีขาว
สองขีดไอ้ขีดค่ะ
นะครับคราวนี้เทียบเท่าสีอะไรครับคุณพ่อลองดู พี่ลองดู
โอเค
ไกลที่สุดเนาะก็คือ 6.5 คุณพ่อจดเลยครับค่า pH 6.5 ของกลุ่มคุณพ่อ
ใส่จักหยดค่ะนี่
นะครับ
สี่หยดบ่ ใส่กี่หยดคะ
อันนั้นอะไรครับ pH เนาะ
pH
3 หยดจะมีวิธีการบอกข้างหลังเลยครับเนาะ
คุณผู้หนึ่งอ่านผู้หนึ่งเฮ็ดนะอันนี้
ครับ pH 6.5
เอส ค่า P
อันนี้เขาแม่อย่างบ่ได้ประมาณบอก
วัดค่า pH น้ำ
อันนี้ของตัวนี้เนาะอันนี้เนาะ
ภรรยาบ่ครับไม่บอก
หนึ่ง สอง
ของยายไก่
สาม
ทิ้งครับอันนี้ทิ้งนะครับ
เขย่าให้มันสีแดง
เรียบร้อย
ไปเลย
อันนี้คือ pH นะครับ
6.5 เนาะ
6.5 ครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเนาะว่าน้ำดีไม่ดีนะครับ
น้ำแต่ละหม่องมันบ่คือกัน
นี่น้ำตัวเองใช่ไหม
ไม่ต้องลงนะพวกสีพวกอะไรนะเอาแค่ค่า
ว่าไอ้นั่นแต่ละหม่องมันบ่คือกันเพราะว่า
ครับ
เออ ไอ้นี่
ไม่ต้องครับบอกเป็นภาพบอก
ไอ้เพิ่นสิเอาชื่อไว้อยู่ของ
อันนี้เอามา
อืม
pH
อีกนะครับ
โอ้
เอามาแล้วก็ใส่ตัวใหม่
คุณสุดใจ
เดี๋ยวตัวใหม่มีกล่องตัวใหม่คุณพ่อครับเนาะ อันนี้เอาคาไล คล้ายๆกัน
นะ
เอาคาไล
เป็นสี
อันนี้จะเป็นวิธีการนับหยดนะครับจะไม่เทียบแถบสีแบบนี้แล้วอันนี้จะเป็นนับหยดเอาเดี๋ยวคุณพี่ลองดูนะครับ
แสดงว่าน้ำเป็นกรด ต่ำกว่า7
เป็นสีเหลืองอ่อน
เอาคาไลคุณพ่อเติมน้ำเท่าเดิมี
ส ส้ม
อ๋อมันเป็น
พ่อเติมน้ำก็เติม
งั้นเป็นสีบัวจะหนีมันบ่
อย่างแรงนะครับ
คุณแม่มีน้ำตัวอื่นไหมครับน้ำของแม่ได้มาบ้าง
บ่ได้
คนนี้ได้แล้ว
ของ บ่เพราะว่าเพิ่นเป็น
จดเพิ่นให้จด
หยดแรกนะครับก็คือ
จดแม่
อันนี้ครับ
มีกระดาษบ่วันนี้บ่มีกระดาษ
สาร B นะครับนะอันนี้คือตัว B หยด B ก่อนนะครับเนาะกี่หยดคุณพี่
เอา
เอาอย่างนี้รออาจารย์อยู่เปล่าทำได้เลย
กี่หยดนะครับ
ลุยเลย
หนึ่งหยดหนึ่ง
เป็นไงครับ
เฮ็ดแล้ว
อ่านผลได้ไงเป็นไงอันนี้ทำอะไรก่อน
PS เป็นไงครับ PS
ค่ะ
pH ได้เท่าไหร่ครับอ่านได้เท่าไหร่
6.0
6.0 เทียบสีดูครับมองจากข้างบน
หยดนะครับ
ลุกขึ้นมองดูครับสีไหนถูกไหม
กด
ถูกสีไหมครับ ถูกไหม
มาแล้วมาแล้วพ่อ
จับเกิด
หนึ่งหยดเปลี่ยนเป็นสี
อย่างนี้เหรอครับ
ครับ
มองใส่สีใช่ไหมครับ
ฟ้า
มันก็ออกมาโทนระหว่างสองสีนี้เนาะ
พ่อเขยาว
เวลาดูบางทีก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับเอากระดาษ
อันนี้ใช้เป็นการนับจุดเอาเนาะ ใช่ครับ จะได้นับจุดตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อันนี้เราเก็บสองนะ ใช่ใช่ที่เราหยด B
6.5
ประมาณเนาะ
นะครับ
แล้ว 6.5 ก็อยู่ในช่วงที่เหมาะสมใ
ห้า
ใช่ครับเสร็จแล้วพ่อหยด
ช่ไหมเพราะเราเลี้ยงปลาใน 6.5 ถึง
A
จดกระดาษกับบ่มี
8.5 เนาะ
หก
อันนี้แหละ
อันนี้คือ A
6.5 อ๋
นะครับ
ใส่ในนี้
อ
นะครับ
วิธีการ
ต้อง
แต่คราวนี้พ่อเริ่มนับหยดแล้วนะ
เทียบ บางคนก็มองจากข้างบนดูข้างบนแล้วเลื่อนเอา
เริ่มนับหยดแล้วแล้วก็
ออกทางนี้ออกทางนี้
หยดไปกี่หยด
ก็อยู่ระหว่าง 6 ถึง 6.5 เนาะ
หยดจนกว่าอันนี้ เปลี่ยนเป็นสี
อาจจะอยู่กลางๆ
เปลี่ยนเป็นสีม่วง
นะครับซึ่งไอ้การใช้ test kit เนี่ยมันบอกค่าได้แค่เป็นช่วง
สีม่วงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับ
มันไม่บอกว่า 6.3 6.1 อะไรมันไม่บอกมันบอกแค่ว่าเป็นช่วงอยู่ในช่วงไหน
เทเลยครับ พ่อหยดทีละหยดแล้วก็พ่อถือไว้ด้วย
นะครับ ถ้าช่วงทางสีแดงๆคืออันตราย
เขย่าไปด้วยเขย่ามือแล้วพ่อ
เนาะ
อืม
ถ้าออกไปทางสีน้ำเงินน้ำเงินนี้อันตรายเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยเหมาะอยู่ช่วงนี้สีเขียว
พ่อเขย่าก่อน เปลี่ยนสีไหมครับ
เหมือนเรา
พ่อจับหยดไว้ด้วยนะ
รถติดไฟแดงอ่ะเนาะถ้าไฟเขียวโอเคไปได้นะ
สอง
เราก็ดูโทนเขียว
ใกล้แล้วพ่อ
โทนที่เป็นโทนเขียว 6.5 ถึง 8.5 เนี่ยเขียวใช้ได้
เอาโทษนี่ดีค่ะ
โทนนี้บ่ได้เลยครับอันตราย อันตรายเป็นด่างเป็นด่างเป็นด่างหลาย
เปลี่ยนยังพ่อ
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวทดสอบว่าน้ำในบ่อเราเนาะเอามาแล้วอยู่ในสภาพไหน
ยัง พ่ออันนี้สามนะ สี่พ่อเขย่า เปลี่ยนยังครับ
ถ้าเหมาะอยู่ในเลนนี้ก็โอเคเลี้ยงปลาได้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เนาะโอเคอันนี้เสร็จ
สี่หยดไม่ต้องเทียบครับพ่อ
แค่นี้เองของ pH เนาะไม่ยากไม่ยาก
เอาตัวใดอีกบ้างอันนี้อัน
บอกมันเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนเป็น
อะไรอาจารย์
อันนี้
สีนี้
เอาแค่มันเปลี่ยนเป็นสีนี่
สี่หยด
alkaline alkaline ก็ได้เอาตัวที่สารเคมีน้อยๆก่อน
สี่หยดวิธีการก็คือ พ่อ
alkaline เอาลองดูครับ
เอาจำนวนหยดคูณ 17
เราอ่านวิธีการ
พ่อจำนวนหยดคูณ17 ได้เท่าไหร่
และอันนี้คืออะไร
อันนี้ออกซิเจนออกซิเจนอัน
ครับ4 คูณ17
ฮะ
นี้แอมโมเนีย
4คูณ
โอ้
เพิ่น
17 ก็
ยไปแล้วแน่เลยเราไปเอาไป
อ๋อ
บ่ยากบ่ยากดอกบ่ยากดอกอ่านเลยเบิ่ง
กินภาษาไทย
อ่า
เติมน้ำ
อ่านนะครับทำไง
นี
เติมน้ำ 5 มิล
่ดูเอาสลาย
4
น้ำ
คูณ17
วิธีการเดี๋ยวนะฮะ
แอมโมเนีย
วิธีการเวลาเราน้ำตัวอย่างมาเราล้างไอ้กล่องนี้ก่อน เนาะเราเนี้ยแล้วเราเททิ้งก่อนสัก 2-3 รอบเพื่อ เทให้เต็มเลยแล้วเททิ้งเทให้เต็มแล้วเททิ้งเหมือนล้าง เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเอามาใส่เนี่ยมันสกปรกหรือไม่ได้สกปรกหรือมันติดน้ำ
68นะพ่อเนาะ โอ้
ตัวอย่างตัวอื่นมาไหม
68 โอเคครับ
โอเคสัก 2-3 รอบ
8
ไม่ถึง
เหมือนกัน
โอเคเททิ้ง โอเคแล้วก็ใส่5ครับ
ต่อไปนะครับผมจะวัดจากที่มันวัด
5 ml มันมีขีดอยู่นะครับโอเค
ยากนะคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ
วิธีการ
แอมโมเนียนะฮะ
น้ำปกติมีแรงตึงผิวนะครับเราใช้พื้นท้องน้ำเป็นตัวให้ตรงกับเส้น
ไนโตรเจนแอมโมเนีย
น้ำมันจะเว้า
นะ
เคยสังเกตไหม
อันนี้
ผิวหน้าน้ำมันจะไม่เรียบ มันจะมีแรงตึงผิวมันจะเว้าเพราะนั้นเราใช้ตรงก้นมัน
ให้คุณพี่ช่วยบอกวิธีการคุณพ่อหยดน้ำให้หน่อยนะครับ
ตรงก้นมันอ่ะลองดูนะฮะ
5 ml เหมือนกัน
ตรงก้นอ่ะ ให้ตรงกับเส้น ยิ่งถ้าปริมาตรน้อยๆเราจะเห็นมันเว้าชัดเจนถ้ามันใหญ่ๆมันจะเว้าไม่เห็นชัดเจน เนี่ยเราได้5 ml เนาะทำไงต่อครับ หยดสารเคมีหนึ่งหยด
เติมไปนิดนึงครับพ่อ
สารเคมีอะไร B B นะเนี่ยก็เขียนไว้วงเล็บ
4หยดนะ
B เอา B เนี่ยมันมี A กับ B นะมันบอกอยู่ว่า A สาร A นะอันนี้สาร B เอาสาร B ก่อนเท่าไหร่
4 หยด1 นาทีครับเขย่าให้เข้าได้
1 หยด 1หยด 1 หยด หยดเดียวฮะ
นิดหน่อยครับพ่อไม่เป็นไรครับนิดหน่อยครับ
พอครับ เวลาเราหยดเนาะเราก็สวิงหน่อยสวิงให้มันเข้ากันใช้ข้อมือสวิงนิดนึง หนึ่งหยดแล้วว่าไงต่อ
น้ำตัวอย่างเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอมเขียว
ฟ้าอมเขียวยัง ฟ้าอมเขียวแล้วเนาะฟ้าอมเขียวแล้วยังไงต่อ
สามก็หยดสารเอ
สาร A อันนี้สาร A มีวงเล็บสาร A กี่หยดฮะ
ลงในน้ำตัวอย่างทีละหยด
ทีละหยดช้าๆพร้อมทั้งเขย่าให้เข้ากันจนสีของน้ำตัวอย่างเปลี่ยนจากสีฟ้าอมเขียวเป็นสีเทาอมม่วงหยดทีละหยดครับ
นาทีนึงครับพ่อ
ทีละหยดหยดแล้วเขย่า ทีละหยดหนึ่งหยดเขย่าครับ
ยาวไปนี่
เขย่า
ต่อด้วย
ไปยัง
เบอร์2นะครับ
ยังเนาะ
นาทีนึงครับนาที
อีกหยดนึง
ครบแล้วเติมเบอร์2
ลองดู เอาเดี๋ยวนะครับ หยดใส่ลงอีกทีละหยดน้ำตัวอย่างจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอันนี้ จนสิ้นสุดเนาะ
อืม
อันนี้มันกลายเป็นสีนี้แล้วเห็นปะ
เออมันก็ได้แล้ว
มันไปสีนี้แล้ว
เป็นสีแดงสีส้มแล้วนะ
มันกลายจากสีนี้กลายมาเป็นสีนี้เลยแสดงว่าแค่หยดเดียว หยดเดียวก็ไปแล้วลองอีกหยดหนึ่งก็ได้ลองอีกหยดมันจะเปลี่ยนสีไหม หยดน้ำตัวอย่างจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนับหยดทั้งหมดแล้วคูณด้วย17อีกหยดหนึ่งลองดูถ้าอีกหยดไม่เปลี่ยนแสดงว่าหยดเดียว อีกหยดหนึ่ง เขย่าครับเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหม
ยาว
ไม่เปลี่ยนแสดงว่าหยดเดียว นะครับหยดเดียว
ตอนนี้หยดเบอร์2 แล้วครับ
วิธีการแปลผลเขาบอกว่าเอา1หยดคูณด้วยเท่าไหร่
17
แล้วพ่อหยดเบอร์3 ต่อ
17 1 หยดคูณด้วย17ค่าที่ได้ก็คือแค่ 17 เนาะแต่ค่าฮาไลด์ที่เหมาะสมเขาบอกเท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เบอร์3ต่อ
ลองอ่านดูครับ การแปลผลเนาะ
สี่หยดเหมือนกันครับ
อัลคาไลน์ควรจะอยู่ในช่วง 90 ถึง 150 เราได้แค่
คุณพ่อเขย่าเลยครับ
17 1 คูณด้วย 17 เนาะสมมุติถ้า 2 หยดแล้วเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็เอา 2 ไปคูณ ถ้า 3 หยดแล้วเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็เอา 3 ไปคูณ 17 เข้าใจไหมฮะถ้า 4 หยดเนาะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็เอา 4 คูณด้วย 17 เนาะอันนี้แค่หยดเดียวแสดงว่าค่าอัลคาไลน์ได้แค่ 17 17 มันถึง 90 ไหมไม่ถึงเพราะนั้นน้ำตัวอย่างบ่อนี้ต้องเติมปูน มันถึงจะดึงอัลคาไลน์ให้ขึ้นเป็น 90
นั่นแหละครับส่วนใหญ่จะ
ปูนแบบไหนครับ
ปูนโดโลไมต์
ไม่ได้เลี้ยง
โดโลไมต์มันจะมีสูตรวิธีการคำนวณเดี๋ยวจะให้อาจารย์อาร์ตสอนว่าคำนวณจะดึงจาก 17 มาเป็น 90 ต้องใส่กี่กิโลเนาะอันนี้เข้าใจเนาะอัลคาไลน์
สมัยงานแก่
อัลคาไลน์ช่วยอะไรอัลคาไลน์ช่วยในการดึง pH ไม่ให้แกว่งในรอบวัน
อันนี้
พอ pH ไม่แกว่งเนาะ pH อยู่ในช่วงที่เหมาะสม มันไม่รูดลงไปใต้ มันไม่ peak ลงไปนั่นมาก มันอยู่ในช่วงที่เหมาะสมปลามันจะโตได้ดี
มันไม่เปลี่ยนสีนะครับพอ
มันเป็นตัวดึงอัลคาไลน์เป็นตัวดึง ถ้าเป็นคนก็เหมือนเป็นคนกลางเนาะคอยประนีประนอมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะ